เราเจอผู้หญิงที่เรามองว่าเป็นผู้หญิงที่ พูดไปมันก็น่าจะชอช้างมากเลย เขาจีบพระนะไม่ใช่พระจีบเขานะเขาจะไล่จีบไล่ตื้อไล่ดำเนินการเผด็จศึกให้ได้ปรากฏว่าเงินผ่านบัญชี3 ปี385 ล้าน พระที่น่าจะมีการเสพสันวาสกันเนี่ยประมาณ 8-9 คน 10 คน
หลักฐานต่างๆคลิปเสียงคลิปอะไรมาจากไหน
พระขึ้นท่อนเหมือนถ่ายในห้องแล้วก็มีเสียงพูดเห็นแล้วก็อเนจอนาถ
ทำไมอ่ะอย่างเราคนพุทธอ่ะนอนกับพระไม่กลัวบาปเหรอ
ก็ชุดนั้นสึกไปประมาณ 13-14 รูปลืมแล้ว
พิธีจุดเทียนล้านนาที่ไม่ใช่แค่การจุดเทียนธรรมดาแต่คือการจุดแสงแห่งปัญญาจุดไฟแห่งศรัทธาปลุกพลังชีวิตให้ลุกโชนเพราะเทียนแต่ละเล่มเชื่อกันว่าเปรียบดังคำอธิษฐานเพื่อประสบความสำเร็จปลดเคราะห์เสริมธาตุพลิกดวงและเติมเต็มกำลังใจให้ชีวิตกลับมารุ่งโรจน์สดใส ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้แสงเทียนนับร้อยจะถูกจุดขึ้นพร้อมกันจากเทียนที่ทำขึ้นจากมืออย่างประณีตไส้เทียนที่ผ่านการลงอักขระเลขยันต์พร้อมด้วยชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดของท่านและเสียงบทสวดที่เปี่ยมไปด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังจากพ่อหนานพ่อพราหมณ์แห่งล้านนาโดยทีมงานบารมีอักขระล้านนาซึ่งเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์มากกว่า10 ปีอักขระโบราณที่ถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ล้านนาโบราณจะถูกเขียนขึ้นและปลุกเสกด้วยจิตอันแน่วแน่เพื่อคุ้มครองเสริมดวงเปิดทางให้ชีวิตสว่างไสวทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้กับเราได้ผ่านระบบออนไลน์ในทุกเดือนโดยเฉพาะท่านที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดรวมถึงท่านที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศและอาจจะไม่สะดวกในการประกอบพิธีกรรมด้วยตัวเองมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแสงแห่งศรัทธาที่เชื่อมโยงพลังแห่งธรรมชาติและจักรวาลเพื่อเพิ่มพลังชีวิตและจิตวิญญาณขอให้พลังแห่งแสงเทียนนำพากำลังใจกำลังกายและนำพาทุกท่านสู่ความสุขความสำเร็จค้าขายคล่องตัวมีโชคมีลาภให้ชีวิตก้าวสู่ทุกวันอย่างมั่นใจดุจดั่งแสงเทียนที่สว่างไสวในพิธีอันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับสนใจเข้าร่วมพิธีทางออนไลน์ได้ที่ LINE @ บารมีล้านนา
คนเราเนี่ยมันก็แยกไปหลายหลายประเภทนะ บางคนก็หมอปลาก็ปราบผีใช่ไหม หมอบีก็ทูตสื่อวิญญาณใช่ไหม หมอเต่านี่ก็ปราบพระใช่ไหม ก็ต้องบอกพระทั่วประเทศเลยนะหรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ยังมอง หลวงตาเต่าเนี่ย เป็นคนจ้องทำลายศาสนาไม่ใช่นะเดี๋ยวพี่หนุ่ม เดินดูรอบห้องก็รู้ว่าผมเป็นคนที่กราบไหว้พระ
โอ้โหผมทราบเข้ามาในห้องทำงานของบิ๊กเต่านะพี่เต่าเนี่ยนะรู้เลยว่า เป็นคนที่ศรัทธาในพุทธศาสนามาก
ใช่
พอเห็นวัตถุมงคลช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่านิมนต์หลวงปู่ศิลานะครับ
ไม่ได้มนต์ท่านมาเอง
ท่านมาเองเหรอท่านมาหาพี่เลยเหรอ
ท่านมาเอง
โหสุดยอดนี่ยิ่งประทับใจใหญ่
ท่านมาเอง ถ้าไปพูดบอกว่าเราไปเรียกท่านมาไม่ใช่ท่านมาเองแบบ
ท่านมาหาพี่
เป็นอะไรที่เราปลื้มมาก
ครับมาให้กำลังใจแหละ
มาให้กำลังใจในการทำงานคือ
มาให้กำลังใจแหละ
ไม่รู้จะเพราะอะไรแต่เรารู้สึกแบบดีใจอะที่ท่านมาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าเราไม่ใช่เป็นคนนอกศาสนา
ถูกต้องพี่ก็เป็นคนที่เรียกว่าสายพุทธแล้วก็มีความ
พระเต็มคอ
เรียกว่าศรัทธา
สะสมพระเมื่อเช้านี้ก็
ศรัทธาใน
ไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดลาดพร้าว
ครับ
เราว่างเราก็มาตักบาตรไปวัดไหนเราก็เข้ากราบ พระที่ผมจับเนี่ยผมก็เคยทำบุญมาด้วย
ครับ
วัดไร่ขิง
ครับ
วัดพระบาทน้ำพุอีกหลายวัดนะครับ
ผมด้วย
ผมด้วยไม่ต้องกลัวผมด้วย
เรื่องราวของการจับพระเนี่ยพี่มันเริ่มต้นยังไงพี่มันเริ่มต้นมาจากตรงไหนครับพี่เต่า
คืออย่างนี้
ครับ
จริงๆอ่ะมันเริ่มต้นมาจากการตั้งแต่เงินทอนวัดไปแล้ว
ครับ
สมัยนั้น
ตั้งแต่ที่เราที่เป็นข่าวกันพระผู้ใหญ่อะไรต่ออะไรนั่นนะฮะ
ตอนนั้น ใช่ ตอนนั้นเราเป็นผู้กับ4กองปราบปราม
ครับ
ก็เริ่มจับเริ่มทำคดีมา
ครับ
นายก็ให้เราสึกพระเรื่อยเลยไม่รู้ไปไงชอบให้สึกพระไปพระมีปัญหาก็อย่างกับเป็นผู้ชำนาญการเลยจนเขาจะหาว่าเราเป็นอิสลามหรือเป็นอะไรต่อศาสนาหรือเปล่ามึงสึกแต่พระเลย
ไม่นะแต่ว่าผมนี่นะคือผมก็เป็นคนที่ศรัทธาในพุทธศาสนามากแล้วก็ทำเรื่องพุทธทำเรื่องพระเยอะพอเวลาที่มีข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแบบนี้สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันดีมากเพราะเราจะได้ต่อไปเนี่ยเราจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในวงการพุทธศาสนาหรือว่าวงการสงฆ์และต่อไปพระที่เรากราบเราจะได้ โอ้รู้สึกแบบเรากราบพระสงฆ์จริงๆไงพี่
ก็เนี่ยเข้าเรื่องเนี่ยเราพอมาพูดเรื่องเนี้ย
ครับ
มันก็คือตรงกับที่เราคิด
ครับ
บางครั้งการตรวจสอบของเราเนี่ยที่ไปเอาข้อมูลวัดพุทธมาตรวจสอบที่มีการจับพระทีเดียว100 กว่ารูป
ครับ
ในวันนั้นน่ะ160 กว่ารูป
ครับ
นะก็เป็นเรื่องที่เราตรวจสอบแล้วต้องการคัดพระที่มีหมายจับหรือพระที่เป็นคดีเนี่ยออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยแล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องก็จะคัดแยกพระที่ไม่ดีเนี่ยออกจากระบบให้ได้มากที่สุด
ครับ
นะครับให้เหลือพระดีไว้กราบไหว้
ครับ
นะเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเรื่องพระทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาของสงฆ์นั่นเองแก้ไขแล้วแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าสงฆ์เวลาเห็นคนกระทำความผิดก็พยายามที่จะเจรจาก็จะให้สึกแต่ท่านไม่ยอม
ทำไม่ถึง
ดื้อกัน
ครับ
หนีไปต่างประเทศไม่มาคราวนี้ก็ถึงมือไอ้ส่วนตัวตำรวจเนี่ยมันไม่มีกฎหมายในการที่จะไปยุ่งกับเกี่ยวกับพระเรื่องผิดศีลผิดธรรมวินัยนี่พระธรรมวินัยเงี้ย
ครับ ครับ
ตำรวจมันมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายยกตัวอย่างเคส ที่สีกากอฟ
ครับ
ก็คือเจ้าคุณอาจผบ.ก็ เล็งแล้วว่าใครจะทำเรื่องนี้ได้
ครับ
มองซ้ายมองขวา ไอ้เต่า วันนั้นไปจับข้าราชการทุจริตที่ยโสธรเมื่อไหร่จำไม่ได้ กลับมาก็มาเจอพี่เขาพอดีเลย
ครับ
พี่พิสิทธิ์ตังประเสริฐเฮ้ยเต่า พี่คุยกับผบ.แล้วเขาให้มึงทำ เห็นตรงกันคนที่รับเรื่องมากับผบ.เห็นตรงกันไอ้เต่าก็เลยรับหน้าเสือมาจริงๆเจ้าคุณอาจเธอไม่ยอมสึกนายก็ให้เราไปพบพระท่านผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็ไหว้วางว่าช่วยหน่อยเพราะว่าถ้าภาพเจ้าคุณอาจมันหลุดไปอ่ะมันจะทำให้เสื่อมเสียก็ให้ผมช่วย
ครับ ครับ
เราก็เลยอะไรเปิดดูโอ้โห ภาพของวิดีโอของพระขึ้นท่อน
ครับ
เหมือนถ่ายในห้องแล้วก็มีเสียงพูดอะไรพวกนี้มันก็เห็นแล้วก็อเนจอนาถคลิปเสียงรักกันอะไรพวกนี้
พี่แล้วภาพ
โยน
ต่างๆครับพี่เต่าหลักฐานต่างๆคลิปเสียงคลิปอะไรมาจากไหน
มา
สืบมาได้ยังไง
จากคุณกรอบ ที่แอบถ่ายไว้แอบถ่ายข้อมูลอันนี้ไว้ของเจ้าคุณอาจไว้แล้วก็ส่งมาให้พระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ อื
พระผู้ใหญ่ก็พยายามเจรจาเรื่อง
ม
เลี้ยงดูบุตรอ้างว่าเป็นบุตรของเจ้าคุณอาจ
ครับ
แต่ข้อเท็จจริงนับเวลาแล้วนับอะไรแล้วไม่น่าจะใช่
ครับ
น่าจะเป็นการกันโชค
อืม
มันก็เลย เราก็เลยวางแผนในการที่จะคุยกับเจ้าคุณอาจ
ครับ
ในเรื่องของภาพที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดวิดีโอที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ว่าให้ท่านพิจารณาว่าควรที่จะ ดำเนินการยังไงเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียกับพุทธศาสนาอะไรพวกนี้
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
ก็เข้าไปดำเนินการมีการนัดหมายผอ.สำนักพุทธนัดหมายเราก็จะเข้าไป ยังวัดตรีทศเทพแล้วก็เข้าไปพูดคุยเจรจาเพื่อขอให้ท่านสึก
ครับ ครับ ครับ
นะก่อนที่จะบังคับใช้กฎหมายอะไร
ครับ
ก็ปรากฏว่าวันนั้นไม่รู้ ใครไปบอกหรือตื่นไงไม่รู้นู่นไปโผล่ หนองคาย เราตรวจสอบจากก็ คนเข้าออก
ครับ
ก็พบว่าเดินไปกับสำนักพุทธ
อ๋อเหรอฮะ
เจ้าหน้าที่สำนักพุทธก็น่าจะรู้จักกันก็
ดูแลกัน
ช่วยกัน
เออ
ก็ทำให้เรา ต้องเหนื่อยต้องตามอีก
ครับ
แต่เขาก็แอบเข้ามาสึกอีก2-3 วันก็แอบมาสึกก็จบไป
ก็คือออกไปนอกประเทศแล้วแล้วก็กลับมาสึกที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดหนองคายนะตามข่าวภาพข่าว
ในหนองคาย ใช่ใช่
แล้วภาพที่ท่านสึกอะครับ
คือภาพนั้นก็ส่งมาถึงพระผู้ใหญ่แล้วก็บอกสึกแล้ว
โอเค
ก็เป็นอันว่าจบ
ครับ
แต่ตำรวจยังไม่จบ
เพราะว่า
เพราะสีกากอล์ฟตำรวจได้ข้อมูลมาว่า มีการรู้จักกับผู้ใหญ่อีกหลายคน
ครับ
แล้วเราดูพฤติกรรมที่เขาทำเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของการกรรโชกทรัพย์
ครับ
แสดงว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยกับลูกอื่นด้วย
ครับ
เราก็เลยขอ statement เพราะบัญชีที่มีการโอนกับข้าเจ้าคุณอาจเนี่ยเรามี statement อยู่ก็ขอมาปรากฏว่าเงินผ่านบัญชี3
ครับ
ปี385 ล้าน
โอ้โห
385 ล้าน3 ปี
เยอะมาก
พอขอตรงนั้นเราก็เลยต้องทำรายงานการสืบสวนแล้วขอศาล ยึดอุปกรณ์ของเขาทั้งหมดค้นบ้านเขา
ครับ
ทั้งหมดเพื่อเอาข้อมูลมาดู วันนั้นก็ขอศาลออกหมายค้นก็มีปัญหา
ครับ
เพราะว่ามันปิดเครื่อง พอดีใกล้จะหมดเวลาและอีก 2-3 ชั่วโมงก็หมดเวลาศาลที่ให้เวลาค้น
ครับ
ก็เขาก็เอาโทรศัพท์เพื่อนน่ะโทรเข้าไปรายการพี่หนุ่มกรรชัย พูดเรื่องโน้นเรื่องนี้
ครับ
นักข่าวก็โทรบอกพี่เต่าพี่เต่า มันกำลังพูดอยู่ที่รายการพี่หนุ่มเลยผมก็โทรเข้าไปรายการพี่หนุ่มเลยขอเบอร์ที่โทรเข้ามาฟับก็เช็คทางเทคนิคปรากฏว่าอยู่แถวนี้ ก็ลงระบบ
ครับ
alert เลยตรวจสอบว่าวิ่งไปทางไหนยังไงก็เอารถดัก
ครับ
ก็เจอ
ครับ ก็ได้ตัว
ก็ได้ตัวเจอเที่ยวแรกก็ตกใจ ไม่ตรงปก อุตส่าห์
<laughs> รูปพรรณสันฐาน
ไม่อุตส่าห์ดูต้องนานนะดูรูปต้องนานแล้วแม่งไม่ตรงปกไม่ตรงปกแบบตกใจนะผมยืนอยู่เนี่ยเขาเดินเข้ามาเนี่ย
ไม่ ครับ
เราก็มองว่าไอ้ก๊อฟคนไหนวะ เดินทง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 เข้ามาเฮ้ยมันใช่ก๊อฟเลย แต่มันใส่แมส
ครับ
ก๊อฟหรือเปล่าเนี่ยก๊อฟ
ตกใจ
ตกใจ
ไม่ใช่พี่คนเดียวนะคนไทยทั้งประเทศตกใจหมดเลย
เมื่อก่อนเขารูปร่างหน้าตาดีบ้องแบวที่ยังไม่มีลูกอะ
ครับ ครับ
บ้องแบวยังไม่อ้วนเพิ่งมาอ้วนประมาณ 2-3 ปีเนี่ย
ครับ
เพราะป่วยตรงนั้นเราไม่สนใจเลย
ครับ
สนใจว่า ได้มาแล้วเจอ แล้วก็ไปได้กับพระยังไงพระรูปแรกที่เขาได้คือใครก็เจอก็ได้ตัวก็ไปค้นเข้าตรวจค้นก็เจอทั้งจีวรทั้ง
โอ้
อุปกรณ์โทรศัพท์อีก4 เครื่องทั้งของ
ครับ
อะไรต่างๆเอกสารอะไรที่มีโน้ตมีเขียนไว้อะไรพวกนี้พบทั้งเสื้อผู้ชาย เสื้อผ้าเสื้ออะไรพวกนี้ที่ใส่หมวกเมิก
ครับ
ก็อันนั้นก็ยึดไว้
ครับ
ตรวจสอบเมื่อเอาโทรศัพท์มาดูดข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยพบทั้งหมด 85,000 ไฟล์เป็นคลิปที่เกี่ยวกับวิดีโอทั้งหมด 5,000 ประมาณ 5,000 เป็นที่เกี่ยวกับลายคำพูดก็ดูกันแล้วก็
ครับ
พบข้อมูลพระที่น่าจะมีการเสพสันวาสกันเนี่ยประมาณนั้นแหละประมาณ 8-9 คน 10 คน แล้วก็เป็นพระที่คุยกันฉันสามีประมาณสัก 3-4 รูป
ครับ
ก็ชุดนั้นสึกไปประมาณ 13-14 รูปลืมแล้ว
ที่เราพวกเราตามข่าวกันนะก็ไปตามข่าวเอาแต่ว่าก็เป็นพระผู้ใหญ่ระดับแบบโอ้โหชั้นสูงๆทั้งนั้นเลยพี่เต่าครับแล้วพอทำคดีพวกนี้เนี่ยเห็นพี่เต่าบอกว่าเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ไม่อยากคุยด้วยเลยอะ
ไม่คุยเลยเต่าไม่คุย <laughs> เต่าคุยกับทุกคนแต่เต่าไม่คุยคนนี้ผู้การปปปจะไปคุยรองเลขาปปทจะไปคุย มึงไปคุยเลย กูไม่คุยด้วยนางพญาตอนนี้กูไม่ชอบเลยแล้วกูจะเล่นบทยักษ์ คุยไปเลย
คือรู้สึกยังไงพี่มันรู้สึกยังไง
คือเราเจอผู้หญิงที่เข้าเรามองว่าเป็นผู้หญิงที่ พูดไปมันก็น่าจะชอช้างมากเลย
ไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะ
ผมไม่ชอบเพราะว่า พระหลายรูปเนี่ย ผมก็เชื่อว่ายังในกลุ่มที่สึกไปเนี่ยยังมีบางรูปที่ไม่มีโลกหลายใบ
ครับ
แล้วเป็นพระที่ดีเป็นพระที่เก่ง
ครับ
แต่ด้วยมารยาการตื้อ
ครับ
การจีบเขาจีบพระนะไม่ใช่พระจีบเขานะ
ครับ
เขาจะไล่จีบไล่ตื้อ
ครับ
ไล่ดำเนินการเผด็จศึกให้ได้
ครับ
โดยเฉพาะ ผมจำชื่อไม่ได้วัดใหม่ยายแป้นอันนั้นเล่าให้ฟังด้วยความสัตย์จริงเลยอันนั้นเป็นด็อกเตอร์ด้วย
ครับ
ไล่จีบไล่ตื้อหนีแล้ววันนั้น เอาเด็กไม่สบายมาหลอกตัวร้อนเขาก็ช่วยดูวันนั้น ข่มขืนพระเลย
เอ้า อันนี้จากปากคำเขาเล่าเองเหรอ
เข้ามามืดๆมากอดมานู่นมานี่ก็ มันเหมือนเลยตามเลย
ครับ ทำอย่างนั้นเลย
ทำงั้นเลย
ทำอย่างนั้นเลยโหนี่ต้องระวังนะอันนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นการรักษาระยะให้ดีเลยนะ อันนี้ทั้งโยมและพระนะพี่เต่าบางทีมันเป็นเรื่อง ความใกล้ชิดแล้วทำไปทำมามันเลยเถิด
อย่างเงี้ยเรา
ปรากฏว่าพออยู่ๆไปท่านนี้เห็นบอกว่าสตางค์น้อยหรือไงไม่รู้
เห็นใจ ใช่ไม่ค่อยมีนะ
ก็เลิกกับเขาไป
ใช่
โอ้โหเนี่ยนะ
อย่างวัดใหม่ยายแป้นเนี่ย
ครับ
ท่านก็สำนึกนะ เวลาท่านไปมีอะไรเสพสังวาสกับผู้หญิงแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่บวชพระอีกเลย ใครไม่ให้ท่านบวชท่านก็ไม่บวชท่านบอกว่า มันจะเอาบาปไปติดตัวกับพระบวชใหม่
ไม่อุปชา
ไม่อุปชาเลย
เหรอโอแกก็
อันเนี้ยเราก็ชื่นชอบเขาเพราะท่านรู้ว่าท่านทำผิดไปแล้วท่านไม่นะ
ครับ พี่เต่าครับ ได้ถามเขามั้งไหมว่ารู้สึกยังไงอ่ะเขารู้สึกผิดไหมพี่
เขาไม่รู้สึกผิด
ดูจาก เหรอ
เขาคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยเขารู้สึกผิดอะไรที่ไหนแล้วเขาคุยจ้อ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 ใช่ไหม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่มันเป็นเรื่องธรรมดาบอกไอ้นี่มันโรคจิตหรือเปล่าวะ
ทำไมอ่ะอย่างเราคนพุทธอ่ะนอนกับพระไม่กลัวบาปเหรอ
เขาพูดว่า เขา ขาดพ่อมาตั้งแต่เล็ก เขาได้ไป ทำงานที่วัดแล้วเจอพระเนี่ยพูด สั่งสอนอะไร ประทับใจในตัวพระ ชื่นชอบ
เริ่มจากตรงนั้น
พอชื่นชอบแล้ว ก็คุยกับพระเรื่อยๆก็เขาเป็นคนพิจิตรพระรูปแรกที่เขาได้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร
ครับ ตามข่าว คนนั้น
เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรแต่ก่อนเจ้าคณะเนี่ยได้แต่งงานคนอื่นแล้วแต่งงานคนอื่นแล้วก็เลิกก็มา กับเจ้าคณะพิจิตรคนเนี้ย ส่วนใหญ่จะชอบพระนักเทศหลายคนเป็นนักเทศก๊อฟเนี่ย
ครับ พูดเก่งคุยเก่งสื่อสารดี
ชอบพระนักเทศแล้วก็ ชอบพระที่มีเงิน
อันนี้สำคัญนะ สำคัญ
อยู่กับพระไม่ได้อยู่ทั้งวัน มันยังมีเวลาปันให้คนอื่นได้
ครับ
ตอนที่เขาแต่งงานเนี่ยเขาก็มีแฟน เขาก็ยังคุยกับพระต่อหน้าแฟน
แฟนก็ไม่ได้รู้สึก
แฟนก็รู้ว่าคุยกับพระ
ครับ
แล้วก็รู้ว่าด้วยใครเพราะว่าก็มีการส่ง เครื่องถวายสังฆทานจีวรแล้วเงินที่ใส่มาเป็นลังเงินแบบถวายเงี้ยเงินยังไม่ได้นับแบบมาเงี้ย เดี๋ยวส่งมาเรื่อยเลยเป็นลังเป็นลังเป็นลังเงี้ย
โอ้เดี๋ยวนะ อันนี้คือ สีกากอล์ฟเนี่ยในระหว่างที่เขามีสามีมีแฟนนะพระก็ส่งเงินมาให้
ส่งเงินส่งสบงจีวรอะไรมาให้
โอ้ส่งมาให้แฟนก็รู้
แฟนตกใจ
แต่ไม่ได้รู้สึกว่า เอ๊ะแฟนเราจะไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับพระหรือเปล่าหรือว่า
ก็คิดอยู่นึกว่าชอบกันเฉยๆหรืออะไรพวกนี้น่ะ
โอ้โหเนี่ยนะ มันเป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวอย่างนี้ ป่วยไหมพี่เขาอาจจะแบบว่าขาดอะไรของเขาชีวิตแล้วเขาก็ต้องการหาคนที่แบบดูแลเขาดูแลครอบครัวได้บังเอิญใกล้ชิดกับวัดแล้วก็เห็นว่า
ก็เราว่าเขาทำได้มากขนาดนี้มันก็บางทีมันโรคจิตหรือเปล่าว่าเป็นความนิยมชื่นชอบแต่มันก็ไม่ใช่นี่ มันก็แสวงหาคนรวยๆอย่างเช่นนายกอบต
อืมเป็นฆราวาสก็มี
คนรวยๆคนรวยที่เป็นฆราวาสก็มีมันไม่ใช่เหรอแสดงว่า มันไม่ได้แคร์เรื่องเป็นพระอย่างเดียวคนอื่นมันก็เอาถ้ามีเงิน
ครับ ครับ
พอมันไม่ได้เงินมันก็ไป
ครับ
ใช่ไหม
ครับพี่แล้วเงินตั้งหลายร้อยล้านที่ผ่านไปอะ ทำไมมันหมดอะเขาเอาไปใช้อะไรหมดพี่
ผู้หญิงก็การพนัน
อืม
การพนันอย่างเดียวนะ
ครับ
หมดกับบาคาร่า
โอ้โห
อะไรพวกนั้นนะ
ครับ
ก็เหมือนสีกาเกนน่ะเล่นไปพันล้านสีกาเกนเคส ไล่ขินเนี่ย
ทิดแย้ม
อันนั้นน่ะเงินไหลออกจากระบบเข้าไป สู่ตัวเขาเนี่ยพันล้านถ้าหมุนเวียนเนี่ย ต้อง 2,000 ล้าน 2,000 กว่าล้าน
โอ้โห ถ้าเก็บดีๆ
นั่นเงินหมดวัดเลย
หมดวัดเลยอ่ะ
เกณฑ์เล่นแย้มซะหมดวัดเลย
ก็ลุงแย้มบอกไม่มีแล้วไม่มีแล้วเนี่ยเธอ
ใช่ ลุงแย้มพาพรรคพวก
พ่อไม่มีแล้ว
พระเดือดร้อนไปด้วยยืมเงินเขาทั่วเลย
ใช่ไปยืมวัดนู้นวัดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตายเนี่ยฮะ
คือพระก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
ที่ จะละกิเลสได้ไม่ได้ ก็เวลาลด รูปกลิ่นเสียง
ถูกต้อง
เวลาพอมันเจอมันเปลี่ยนได้หมดเพราะฉะนั้น พระบรรลุที่พยายามที่จะออกห่างเนี่ย มันก็ ตอนนี้มันออกห่างยากเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
โลกของเราในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกของ ดิจิตอลการสื่อสารโทรศัพท์ มันทำให้ อารมณ์พระเนี่ย มันฟุ้งซ่าน ใช่ไหม
ครับ
จะตัดกิเลสดูโทรศัพท์ก็ตัดไม่ได้อีก
โยมทักมาอีกแล้ว
โยมทักโยมเยอะอะไร
โยมชวนอีกแล้ว มัน
เพราะฉะนั้น มันจะแก้ปัญหา อย่างนี้ได้ไงโมโหไม่ใช้เครื่องมือสื่อสารจะดีกว่า เพราะถ้าใช้เนี่ย แล้วถ้าไม่มีการระมัดระวังตัวไม่มีระยะห่างเดี๋ยวก็เจอ กับผู้หญิงแน่
สุดท้ายก็กลายเป็นความใกล้ชิดคุยกันไปคุยกันมา
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นความรักโหนี่ต้องระวังนะแล้วเจ้าคณะนครสวรรค์นะ โหองค์นั้นผมไปกราบเลยนะ พี่เต่าทำผม
ตอน เนี่ย
สะดุ้งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนี่บอกเอ้า เอ้าองค์นั้นเหรอ
ตอนนี้เรา วันนั้นหลวงปู่ศิลามา
ครับ
เราคิดกันล่วงหน้าแล้วว่าอุทยานของนครสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวพูดให้รู้เลย
ครับ ครับ
พุทธอุทยานของนครสวรรค์เนี่ยมันสร้างมา20
ครับ
ปีแล้วไม่เสร็จ
ครับ
ผมปรึกษา กับทีมงานของหลวงปู่แล้วว่า จะหาเงินมาสร้างพุทธอุทยานเนี่ยให้เสร็จ
ครับ
เสร็จเนี่ยไม่ใช่เสร็จพระเสร็จแล้วต้องสถานที่รอบๆต้องร่มรื่นต้องอะไรให้มันจบ
ครับ
นะครับ เพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นในชุดของเจ้าหน้าที่ทั้งปปช.ปปท.ตำรวจหรืออะไรก็หน่วยงานแล้วแต่เนี่ย
ครับ
ว่าเราไม่ได้มารังแก พระเพอะ เราต้องการทำนุบำรุงเพราะฉะนั้นเราจะร่วมกันทุกหน่วยงานเนี่ย
อืมดีจัง ครับ ครับ
สร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ให้เสร็จ
ให้เสร็จ โอ้พี่บอกนะผมช่วย
เริ่มตั้งแต่ปีหน้า
ครับ ครับ
การสร้างก็จะให้วัดเป็นคนไปดำเนินการ
ครับ
แต่เงินเนี่ย จะให้วัดถือไว้แต่มีคณะกรรมการพวกเราสักคนหนึ่งอยู่ในนั้น
ครับ
ในการควบคุม
ครับ
ไม่ให้ใช้ไปสุรุ่ยสุร่าย แล้วพวกผมหรือหน่วยข้างในจะผลักดันเรื่องนี้ให้จบ
ครับ
นั้นจบแน่ครับพุทธอุทยาน
ครับ
บอกล่วงหน้าไว้เลย
บอกเลยพี่เพราะว่าตอนในช่วงก่อนผมก็เอารายการไปช่วยเพื่อที่จะโปรโมทว่าให้ทำให้เสร็จ แล้วพอดีว่ามาเจอเรื่องพอดีท่านเจ้าคณะก็เนี่ยฮะที่มีเรื่องทิศสลิดนะครับ
ครับ
นั่นแหละครับก็ได้ไปคุยกับท่านนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าก็เลยหยุดชะงักแต่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยพอ พี่เต่าเข้าไปทำนะพี่บอกเลยเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันโปรโมท
ครับครับ
นะครับ เรามีความตั้งใจแล้วก็อยากทำให้เสร็จแล้วครับตรงนั้นสวยจริงๆนะเป็นพระองค์ใหญ่
ก็ ต้องทำให้เสร็จแล้วเราดูแล้วท่านสง่างามมากเพราะงั้นมันก็เป็นบุญที่เราได้สร้างตรงนี้ให้มันจบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เชื่อว่าด้วย แรงศรัทธาและด้วยทีมงานหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไม่น่าจะยากในการที่จะหาเงิน20
ครับ
กว่าล้านมาทำตรงนี้
ครับจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแทนคนไทยนะพี่นะที่พี่ทำแบบนี้เนี่ยวงการพุทธศาสนาก็มีการเปลี่ยนแปลงและอีกอย่างหนึ่งพวกเราคนไทยเนี่ยอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้อเหมือนที่พี่เต่าบอกว่าอย่าไปยึดติดตัวบุคคล
ใช่
ให้นึกถึงหลักธรรมคำสอนเราจะสืบทอดพระพุทธศาสนา
ใช่ คือเป็นห่วง เรื่องความเสื่อมศรัทธา
ครับ
เรื่องพวกนี้มันเป็นปัจเจกคน มันเป็นความเป็นผิดของตัวบุคคลไม่ใช่ศาสนาศาสนาเราสอนให้ทำดีให้ยึดมั่นมีหลักปฏิบัติแต่ไอ้สิ่งที่พระเขาไปทำเนี่ยเขาลดกิเลสไม่ได้
ครับ
ยังไปยุ่งกับทางโลก
ครับ
นะไม่มามุ่งทางธรรม ตรงนี้มันเป็นเรื่องของพระสงฆ์ส่วนน้อยส่วนนิดน้อยนิดก็อย่าไปยึดถือยึดมั่นตรงนั้น
ครับ
ขอให้ยึดมั่นในหลักคำสอน
ถูกต้อง
ขอให้ยึดมั่นในพระพุทธรูปที่อยู่ในวัดวัดไร่ขิงวัดโสธรวัด บ้านแหลมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ที่คนพระโลกถือเอาตรงนั้นไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
ส่วนพระเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลบ้าง <laughs> นะครับแต่ผมยืนยันว่าพระส่วนใหญ่ ยังเป็นพระที่น่าเคารพกราบไหว้
ดี ครับ
พวกเรามาทำเราก็ต้องการแยกพระที่ไม่ดีกับพระดีออกจากกัน
โอ้โหดีมากเลยพี่เพื่อให้เราได้รู้และใครที่ไม่ดีก็ออกจากพุทธศาสนาไป
ใช่ใช่
นะครับแล้วเราก็จะได้เหลือผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนาเนี่ยที่พวกเราสามารถกราบไหว้ได้อย่างเต็มที่แล้วคนไทย ก็ยังคงความศรัทธาในเรื่องของพุทธศาสนาได้ต่อไป
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ